จังหวัดลพบุรี บูรณาการทุกภาคส่วนเดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมสองมือเธอสองมือฉันช่วยกันทำความสะอาดรณรงค์เชิญชวนทุกหน่วยงานและพี่น้องประชาชนจังหวัดลพบุรีร่วมทำความสะอาดที่พักอาศัยให้หน้าบ้านน่ามองสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีที่บริเวณซอยข้างสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีถึงบริเวณหลังศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำข้าราชการเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนร่วมทำกิจกรรมสองมือเธอสองมือฉันช่วยกันรักษาความสะอาดโดยการรณรงค์เชิญชวนทุกหน่วยงานและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมกันทำความสะอาดที่พักอาศัยให้หน้าบ้านน่ามองสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่ากิจกรรมในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันเสียสละและเวลาร่วมมือร่วมใจในการทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณถนนด้านข้างสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี ถึงบริเวณศาลากลางจังหวัดลพบุรีให้เกิดความสะอาดเรียบร้อยอีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนในการสร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเป็นการเชิญชวนให้ทุกส่วนราชการพี่น้องประชาชนร่วมกันทำความสะอาดหน้าบ้านของตนเองให้สะอาดน่ามองน่าอยู่น่าอาศัยเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมทุ่งทานตะวันงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่กำลังจะมาถึงอีกด้วยทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้ยกระดับกิจกรรมสองมือเธอสองมือฉันช่วยกันรักษาความสะอาดเดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่องโดยการทำความสะอาดภายในสถานที่ทำงานบริเวณสถานที่ราชการที่อยู่นอกศาลากลางจังหวัดและ บริเวณรอบศาลากลางจังหวัดลพบุรีรวมถึงบ้านพักอาศัยของข้าราชการโดยกำหนดจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกวันพุธของสัปดาห์หลังเลิกงานเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลกพบข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน